สำหรับยอดขายในปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเราโดนน้ำท่วมไปหนึ่งเดือนนะครับแน่นอนว่าธุรกิจเราน่าจะต้องมีการติดลบอยู่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าจบ สิบสอง เดือนปีนี้นะครับที่เราน่าจะแตะอยู่ประมาณสัก สามพัน ล้านนะครับ ยงสงวนเนี่ย plan ในเรื่องของการทำงานนะครับการตลาดปีนี้อะไรที่ดีเนี่ยเรายังคงไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันไหนที่ไม่ work เราก็จะไม่ทำนะครับแล้วกิจกรรมในเรื่องของการตอบแทนให้กับสังคมเรายังมีตลอดเวลานะครับถ้าเป็นลูกค้ายงสงวนลูกค้าจะบอกเลยว่าอุ้ยซื้อไปครั้งที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลย <laughs> เราพยายามที่จะทำแล้วก็เร่งยอดขายมากๆส่วนในเรื่องของการที่ว่าเรามอบอะไรให้กับคนอุบลเพราะว่าผมเชื่อว่าคนอุบลรู้ดีนะครับว่ายงสงวนเนี่ยมอบอะไรให้กับคนอุบลนะครับธุรกิจคนไทยคืนกำไรสู่ท้องถิ่นนะครับ สำหรับของขวัญนะครับในปีใหม่นี้สำหรับภาครัฐบาลนะครับผมก็จริงๆแล้วผมอยากได้รัฐบาลใหม่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ารัฐบาลนายกประยุทธ์ไม่ดีนะครับแต่ผมอยากให้เป็นรัฐบาลที่มีรูปผสมของคนรุ่นใหม่มีวิธีใหม่ๆเข้ามาบ้างไม่ใช่ทหารทั้งหมดอยากให้มีนักธุรกิจเข้ามาบ้างทหารก็มีดีนะครับแล้วนักธุรกิจใหม่ก็มีดีผมอยากให้มันเป็นการผสมผสานกันมากกว่านะครับเพื่อให้การทำงานมันสอดคล้องแล้วก็ปรับให้กับยุคสมัยได้และการพูดจากันพูดคุยกันกับหลายๆกลุ่มให้มันมากขึ้นแต่ไอ้ไอ้สิ่งที่ผมชื่นชมเขาเลยนะครับนั่นคือบัตรประชารัฐนี่คือสิ่งที่มันสร้างให้กับธุรกิจคนไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมาเลยคือหลายอย่างเนี่ยคือไอ้บัตรประชารัฐเนี่ยหรือไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันเรียกว่าฟื้นคืนชีพพ่อค้ารายเล็กรายน้อยในบ้านเราเลยได้เลยนะเพราะเราอย่าลืมว่าไอ้พวกคนที่ไปขายของพวกนี้ตามตลาดต่างอำเภอพวกนั้นอ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายได้เขาซื้อไปขายเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคือพื้นที่ห่างไกลอาจจะมีในเรื่องของคนที่จะไปลงทุนอ่ะไม่ได้มากพอเพราะฉะนั้นคือคนที่อยู่ตรงนั้นเองเขามาซื้อของแล้วเข้าไปเนี่ยเขาเขาได้ขายนะพอเชนมันเริ่มที่จะจะเกิดขึ้นมาละไม่ว่าจะเป็นเซเว่นโลตัสบิ๊กซีแมคโครเนี่ยธุรกิจพวกนั้นมันตายเลยนะถามว่าวันนี้โครงการบัตรประชารัฐกลับคืนมาแล้วต้องไปลู่ตามร้านค้าที่เป็นคนไทยเนี่ยมันฟื้นคืนชีพเขานะมันดึง traffic ให้คนที่ไปอยู่โลตัสบิ๊กซีหรือเซเว่นเนี่ยกลับเข้าไปหาไปซื้อเขามันทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้เลยนะ